ข้อ 24 ครับ A B C D เป็นจัตุรัสนะครับ มี E กับ F เป็นจุดกึ่งกลางของด้านE เป็นจุดกึ่งกลางของด้านนี้ มันทำให้ E เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่ใช้เขียนส่วนโค้งนี้ขึ้นมาครับนะ F เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน DC นะ F จึงเป็นจุดศูนย์กลางที่ใช้เขียนโค้งนี้ขึ้นมานะครับ โอเคเขาให้หาพื้นที่แรงเงานะในเมื่อบอกว่าเป็นจัตุรัส แล้วด้านนี้เป็น 14 แสดงว่าด้านนี้ก็ 14 ด้วย แสดงว่ารัศมีก็คือ 7เคลียร์เรื่องรัศมีเป็น 7ไหมลูก โอเคนะ รัศมีเป็น 7หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นรัศมีของครึ่งวงกลมเท่ากับ 7เอาละครับ ลากเส้นนี้ครับ ลากเส้นทแยงมุม AC ครับ ตัดจุดตัดของโค้ง จุดตัดของครึ่งวงกลมที่ G ให้ตรงนี้คือจุด G โอเค ขั้นต่อไปก็ลาก GD เอาละนะ ทีนี้ลูกจะเห็นว่าส่วนที่หนึ่งเนี้ยบริเวณที่หนึ่งนะครับ บริเวณที่หนึ่งโอ้บริเวณที่หนึ่งตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เท่ากับบริเวณที่สองตรงนี้ด้วยดูออกไหมครับ พื้นที่บริเวณที่หนึ่งจะเท่ากับพื้นที่บริเวณที่สองดูออกไหมนะครับมันแลกกันได้แล้วนะครับมันแลกกันมาได้แล้วนะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณที่สามจะเท่ากับพื้นที่บริเวณที่สี่ด้วย เพราะฉะนั้น แลกพื้นที่ส่วนที่แรงเงากัน โอเค หนึ่งกับสามจะกลายเป็นไม่แรงเงาแล้วนะครับ หนึ่งกับสามจะกลายเป็นไม่แรงเงาแล้วนะครับ หนึ่งจะไปแทนสอง ตรงนี้จะกลายเป็นแรงเงาแทนละ แล้วก็สามที่เคยแรงเงา จะไม่แรงเงาแล้ว จะไปแทนตรงสี่ ทีนี้ ตรงเนี้ย ทีเดียวมันก็แรงเงาอยู่แล้ว ตรงนี้ เดิมทีเดียวก็แรงเงาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้ว่าพื้นที่แรงเงา จะได้ พื้นที่แรงเงา เท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก ADC ก็เศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคือ DC คูณสูงคือ DA เศษหนึ่งส่วนสองคูณ14คูณ14โจทย์มันไม่ได้บอกว่าเป็นเซนเนาะอ่ะงั้นขอใช้คำว่าหน่วยแล้วกันนะครับ รัศมี7หน่วย ตรงนี้ก็14หน่วย งั้นพื้นที่ก็จะเป็นคำว่าตารางหน่วยนะครับ สองไปต่อ14ได้เจ็ด 14เจ็ดก็ได้98
แปด
98ตารางหน่วย โอเค มีใครงงตรงไหนไหมลูก
ไม่ครับ